สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ ผมในนามของผู้อำนวยการหลักสูตรควบตรีโท ห้า ปีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็เดี๋ยวของโครงการเราเนี่ยเราจะมี มหกรรมนะครับ การแสดงของนักศึกษานะครับในโครงการนะฮะในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ อ่ายังไงก็จะเชิญชวนให้ทุกท่านมาที่งานนี้ เพราะว่าเราจะมีละครล้อการเมืองนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมของนักศึกษาปีที่หนึ่งนะฮะซึ่งอันนี้จะเป็น ลักษณะของเนื้อหาเนี่ยจะเป็นลักษณะของ นะฮะ การ ทั้งขัดแย้งกันกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างสองฝ่ายนะครับ ก็คือฝ่ายของหนุ่มออกซฟอร์ดแล้วก็สาว Smart Lady นั่นเองนะฮะที่จะมีการขัดแย้งซึ่งกันและกัน ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอาการรับจำนำข้าวแล้วก็ราคายางที่ตกต่ำนะครับ นอกเหนือจากนี้นะฮะเราจะมีกิจกรรมต่างๆนะครับที่คอยจัดไว้นะฮะให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมสนุกกันมีเกมส์มีต่างๆ และแน่นอนว่านะก็ไม่หนีไม่พ้นในเรื่องของรางวัล เช่น รางวัลนี้น่าสนใจมากคือบัตร อ่า voucher ของ Starbucks นั่นเองก็คอยทุกท่านอยู่นะครับ ยังไงก็พยายามจัดสรรเวลาตัวเองให้ว่างในช่วงนี้นะฮะ แล้วเรามาสนุกร่วมกัน อย่าลืมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่หอประชุมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ที่ท่าพระจันทร์นะครับ แล้วเราพบกันครับ สวัสดีครับ
ล้อการเมือง
เด็กห้าปี
ตรีควบโท
ธรรมศาสตร์
ท่าพระจันทร์
เข้าชมฟรี
ศุกร์ยี่สิบห้า
ตุลาคม ปีห้าหก
ที่หอเล็ก
จัดว่าเด็ด
เจ๋งจุงเบย มาดูกัน
ดูเกานะ
ผู้กำกับ
คนเขียนบท
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักแสดงมาจากละครเวทีล้อการเมืองครั้งที่ หก นะครับ ของนักศึกษาคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีหลักสูตร ห้า ปีตรีควบโทนะครับ
ผมขอฝากละครเวทีล้อการเมืองครั้งที่ หก ครั้งนี้ด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ที่หอประชุมเล็กที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ของเรานี่นะครับ ก็ยังไง ติดตามมาได้ครับ รับรองความสนุกและความฮาแน่นอนครับ
อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมมาดูละครล้อการเมืองครั้งที่ หก ของพวกเรานะคะ
มาติดตามชมพวกเราเยอะๆนะคะ